มันเคยมีคำถามหลายคนหลายคนก็ปฏิบัติผิดนะครับ อย่างเช่น ผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามเนี่ยก็คือวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ อันเนี้ย มันวิกลจริตแค่ไหน จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบแค่ไหน ตรงนี้อยู่ที่อำนาจของกรรมการประจำหน่วยที่จะต้องวินิจฉัย แต่ต้องมีหลักให้เขาเวลาอธิบายใช่ไหมครับ เวลาท่านเป็นวิทยากรเลยท่านต้องมีหลักให้เขา คำว่าวิกลจริตนี่ก็คืออะไรครับ ต้องศาลสั่งนะครับท่านปลัดนะ ต้องศาลสั่ง ทีนี้ถามว่าการที่ศาลสั่งเนี่ย ก็คงรู้ว่าในหมู่บ้านของเขาอ่ะ ใครวิกลจริตที่ถึงขั้นศาลสั่งหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ต้อง อธิบายให้กับ กรรมการประจำหน่วยเข้าใจ ไอ้ข้อที่2เนี่ยโดยเฉพาะข้อที่2เนี่ยเคยมีนะครับ เคยมีที่กรรมการประจำหน่วยไม่เข้าใจ เป็นพระภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช มาลงคะแนนในวันเลือกตั้งนะครับ เคยมีที่กรรมการประจำหน่วยอนุญาตให้ลงคะแนน
พระ
ถามว่าพระภิกษุสามเณรมีชื่อไหมครับ ในวันเลือกตั้งมีชื่อในบัญชีไหม
มี
บวชเป็นพระมีชื่อไหมครับ
มี
มีนะ เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์ออกจากชื่อในบัญชีผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะ พอมีชื่อปั๊บเอากรรมการบอกว่าถ้าใครมีชื่อในบัญวิทยากรบอกว่าถ้ามีชื่อในบัญชีก็แสดงว่าใช้สิทธิเลือกตั้งได้ มาเลยครับห่มเหลืองมาเลย มาขอใช้สิทธิ์ลงคะแนน บางที่ไม่รู้ข้อกฎหมายให้ลงคะแนนจริงๆ ให้ลงคะแนนจริงๆ เพราะฉะนั้นท่านต้องอธิบายให้เขาฟังนะครับ มีคำถามให้ด้วยเวลาอธิบาย ถามว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้ง พรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้ง วันนี้ผมบวชผมบวช ผมจะไปบวชพรุ่งนี้ผมจะไปบวชวันเลือกตั้ง แต่ว่าคืนนี้ผมโกนหัวแต่งตัวแต่งชุดนาคแล้ว พรุ่งนี้วันเลือกตั้ง ญาติผมก็เลยแห่ผมไปผ่านหน่วยเลือกตั้ง ผมเลยขอแวะลงคะแนน ท่านเป็นกรรมการประจำหน่วยท่านจะให้เขาลงคะแนนหรือไม่ ให้ลงไหม ใครว่าให้ลงยกมือ ใครว่าไม่ให้ลง มียังมีคนว่าไม่ให้ลง ทำไมถึงว่าไม่ให้ลงครับ เพราะ <laughs> อย่างเงี้ยก็เคยมี
นักพรตคืออะไร
ก็มีคำถามนะท่านสามารถไปตั้งคำถามได้ ไม่สามารถ ให้ลงคะแนนได้นะครับ อย่างนี้ให้ลงคะแนนได้ เพราะถือว่าเขายังไม่เป็นพระภิกษุ สามเณรเพราะ ยังไม่ผ่าน ทำพิธีกรรมแต่ยังไม่ทำพิธีบวชถูกไหมครับ แค่แห่นาคไปผ่านหน่วยเลือกตั้ง ยังไม่ไปถึงวัดยังไม่ทันได้ทำพิธี อันนี้ ก็มี แล้วแม่ชีอะครับ แม่ชีถือเป็นนักบวชไหม
เป็นไหม
นุ่งขาวห่มขาว รู้สึกว่าแฟนทิ้ง
ปวดหัว
อกหักปวดใจเหลือเกินขอเข้าวัดสักอาทิตย์หนึ่งเถอะ นุ่งขาวห่มขาวไปเลยในช่วงนั้น7 วันอยู่ที่วัด แล้วก็ถึงวันเลือกตั้ง ใส่ชุดขาวนั้นออกมาจะขอใช้สิทธิเลือกตั้ง เป็นท่านเป็นกรรมการท่านจะให้ลงคะแนนไหม ใครให้ลงคะแนนยกมือ ใครไม่ให้ลงคะแนนยกมือ
ไม่ยก
แม่ชีหนีช้ำไปวัด ไปทำจิตให้สงบ นะ ไม่ได้โกนหัวใส่ชุดขาวไม่ได้โกนหัว ไม่ได้ทำพิธีบวช อย่างนี้ได้ไหม ได้อย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้ ชีแบบเนี้ย ได้แสดงว่าชียังไม่ได้บวช ชีพราหมณ์อย่างเงี้ยชีพราหมณ์ แต่ถ้าโกนหัวโกนคิ้วทำพิธีบวชมาเรียบร้อย ได้ไหม ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็อธิบายเขาให้ชัดเจน นะครับ ต่อไปถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนั่นหมายถึงว่าในวันเลือกตั้งเนี่ยเขาถูกคุมขังอยู่มาไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับถูกคุมขังโดยหมายของศาล นะ อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง อันเนี้ย ทางกกต.ก็ได้ประสานข้อมูลไปที่ท้องถิ่นต่างๆนะครับว่าในห่วงเลือกตั้งเนี่ย มีผู้ใดที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีนะครับจังหวัดขอนแก่นก็มีหลายคน ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยยังไม่พ้นระยะเวลาเพราะฉะนั้นรายชื่อเหล่านี้ ก็จะถูกแจ้งไปที่อบต.อบต.ก็จะแจ้งไปที่กรรมการประจำหน่วย ให้ขีดเส้นแดงไว้เลยถ้ามีรายชื่อเหล่านี้ ห้ามให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง เพราะว่าเป็นลักษณะต้องห้าม นะครับเป็นลักษณะต้องห้ามอยู่ ต่อไปครับมีลักษณะอื่นที่ตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นกำหนด นะครับให้ไปดูลักษณะต้องห้ามของ ที่ทาง องค์กรปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงศาสนานะครับอาจจะมีในข้อสอบนะ แยกไว้ศาสนาที่ถือว่าเป็นนักพจน์นักบวชหรือไม่ถ้าศาสนาอิสลามมีนักบวชไหมครับ ไม่มีนะครับศาสนาอิสลามไม่มีนักบวช ศาสนาคริสต์ถ้านิกายโรมันคาทอลิกมีนักบวชนะครับนักบวชเขาเรียกว่าบาทหลวงภรดาหรือพระคินี นะอันนี้นักบวชของศาสนาคริสต์นะครับ ถ้าโปรเตสแตนต์ไม่มีนักบวช แต่ถ้าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีนักบวชนะครับมีนักบวช เพราะว่าไม่ใช่หรอกเกิดใครอยู่โซนทางที่มีอิสลามทางอะไรเผื่อเขา มาใช้สิทธิ์เดี๋ยวเราจะไม่ให้เขาใช้สิทธิ์นะครับหาว่าถือว่าเป็นบางคนดูไม่ออกว่าเป็นนักพรตนักบวชหรือไม่นะครับต้องดูดีๆถ้าศาสนาพราหมณ์มีนะครับมีนักบวช เขาเรียกว่าพระครูพราหมณ์พระราชครูพราหมณ์ นะครับศาสนาซิกไม่มีนักบวช นะ ทีนี้ก็อันนี้พูดเสริมนะครับประเด็นที่ลงคะแนนไม่ได้เนื่องจากเหตุจลาจลอุทกภัยอัคคีภัยหรือเหตุสุดวิสัยเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาของกรรมการประจำหน่วยแค่ไหนนะครับก็อธิบายให้ฟังว่าก่อนวันเลือกตั้งถ้าก่อนวันเลือกตั้งนะครับผู้ที่มีอำนาจในการกำหนดที่เลือกตั้งใหม่ก็คือผู้อำนวยการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งเป็นปลัดนะครับกำหนดให้มีที่เลือกตั้งใหม่ได้ในตำบลเดียวกัน หรือไม่สะดวกให้ไปใช้ตำบลอื่น หรือประกาศงดลงคะแนน แล้วรายงานต่อกกต.จังหวัดและกกต.โดยเร็วเนี่ยเป็นอำนาจของกกต.ต้องผู้อำนวยการท้องถิ่นนะครับผู้อำนวยการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับอำนาจในการ งดการลงคะแนนกรณีที่เกิดจลาจลอุทกภัย หรือเหตุสุดวิสัยอื่นอันนี้คือกรณีก่อนวันเลือกตั้ง ทีนี้ถ้าในกรณีวันเลือกตั้งเนี่ยถ้าในวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นอำนาจของกรรมการประจำหน่วยนะครับคณะกรรมการประจำหน่วยที่ประกาศงดลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้น และรายงานให้ผู้อำนวยการท้องถิ่นนะครับกกต.ท้องถิ่นผู้อำนวยการกกต.ท้องถิ่นแล้วก็กกต.จังหวัดกกต.ทราบโดยเร็ว นะครับอันนี้ก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการประจำหน่วยในวันเลือกตั้งนะครับ ทั้งสองกรณีไม่ว่าจะเป็นก่อนวันเลือกตั้งหรือในวันเลือกตั้งเนี่ย ผู้อำนวยการกกต.ท้องถิ่นโดยความเห็นชอบของกกต.จังหวัด จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ในหน่วยเลือกตั้งนั้นภายใน15วัน นับแต่วันที่สามารถจัดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งได้ ให้ประกาศล่วงหน้ามาแล้วกว่า3วันและรายงานกกต.โดยเร็วครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ท่านจะ เผื่อมีคำถามนะครับว่าเกิดงดการลงคะแนนแล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกภายในกี่วันอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับก็บอกเรื่องภารกิจ ของกรรมการประจำหน่วยที่ต้องเตรียมนะครับมี5อย่าง นะมี5อย่าง ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วิชาต่อไปนะครับก็คือ การเตรียมการก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ต้องทำอะไรบ้าง นะครับภารกิจแรกเขามีหน้าที่ก็คือเตรียมการก่อนวันเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการอบรมการรับมอบหีบบัตรและอุปกรณ์ นะครับ ส่วนประการที่2อำนาจของเขาก็คือการลงคะแนนในวันเลือกตั้งภารกิจเขานะครับคือการลงคะแนนในวันเลือกตั้งประการที่3การดำเนินการเมื่อปิดการลงคะแนน ทำยังไงบ้างนะครับ เมื่อลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วปิดการลงคะแนนต้องทำยังไงบ้าง ประการที่ 4ทำการนับคะแนน ประการที่ 5 การจัดส่งหีบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ให้กับท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องแยกหน้าที่ให้เขาเห็นชัดเจนว่าเขาต้องทำอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4เนี่ย เมื่อปิดการลงคะแนนแล้วเนี่ยบางที่ก็นับคะแนนเลย โดยทางด้านธุรการเนี่ยไม่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไม่หมด บัตรเลือกตั้งที่เหลือ ปิดหีบบัตรอะไรยังไงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ท่านต้องอธิบายให้เขาให้เห็นภาพ มีตัวอย่างแสดงประกอบด้วยนะครับมีการสาธิตด้วยในวันอบรม ซึ่งพรุ่งนี้เราจะสาธิตให้ท่าน